แม่
ครับอย่าง อย่างฝั่งนี้ก็ โอเคครับมาถึงก็จะมีต้นทุเรียนก็ต้นมังคุดครับอยู่ด้านซ้ายมือฝั่งนี้มีต้นมังคุดก็มีต้นจะค่อยแกะได้นะครับ ถ้าเดลงไปแล้วก็ทุเรียนก็ถูก
ตอนนี้เราก็มาชมสวนทุเรียนกันแล้วนะคะ แต่ว่า
อยู่กลางสวนลูกเล็กๆมันร่วงหมดมันมัน
ได้
แรง
โอเคครับจุดต่อไปจะเป็นบุฟเฟ่ต์ครับจุดต่อไปก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ครับจากจุดนี้ก็
แห้งเลยระวังระวังใบไม้เกี่ยวหน้า
ทานได้ทุกอย่างครับทานได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างครับจากจุดนี้อย่างทั้งหมดครับจากจุดนี้ก็ทานได้เต็มที่ครับจากจุดนี้จะมีกรอบนอกนุ่มในก็มีหาพอดีสุกก็มีครับนุ่มก็มีเหมือนกัน
จะมีบัตรเอ่อเที่ยวชมสวนเขาจะพาเราไปเที่ยวชมสวนก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็จะพาเรามากินตรงนี้ ก็จะมีบัตรเหลือแค่สองบัตรก็คือบัตรทุเรียนแล้วก็บัตรน้ำปั่นปั่นนะคะไปแลกข้างใน
อืม ตรงนู้นแดดเข้า ก็ ปัญหาคือเหงื่อเรา
ลืมไปว่าไม่ต้องรีบกิน ติดนิสัยรีบกิน
นั่นไงถังดำ จานเฟจานทองกันเอาไว้ลูก ไอ้จานเทินเอาไว้นั่นน่ะถังดำอยู่ในถังดำนิ่ม เนี่ยชะนี เม็ดมันจะใหญ่
นี่ หมอนทองอร่อยนะครับ
นะครับเป็นคาเฟ่นะครับบุฟเฟ่ต์นะครับเนาะ นะครับมันจะมีกระจงสีชมพู นะครับ
ขึ้นไป ขึ้นรถไป
นะครับก็จะมีให้ครบหมดเมื่อก่อนนะครับนะครับหรือว่าเราจะทำ ง่ายๆนะครับเราก็จะมีโต๊ะให้นั่งพักผ่อนได้ตามสบายนะครับในจุดนี้ นะครับ หรือว่าลอดใต้อุโมงค์ไป นะครับมันมี กี่ชนิดนะครับมีผึ้งอะไรบ้างนะครับก็จะมีคำบรรยายให้ฟังอยู่
เต็มแล้วเราก็สลับผึ้งออกอ่ะเดี๋ยวให้ชิมน้ำผึ้งข้างหลังเลยนะคะ ไปชิมน้ำผึ้งได้ค่ะ ของเราจะทำใช้เครื่องปั่นสลัดน้ำผึ้งออก อ่าถ้าใครชิมเสร็จแล้วนะคะ ช้อนที่กล่องขยะข้างหน้าซ้ายมือขวามือได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ว่าน้ำผึ้งแท้ดูยังไงมาดูได้เลยค่ะ
พูดถึงมันก็ได้กลิ่นกลิ่นดอกไม้ที่มันกินน่ะแหละเนาะ
ค่ะที่ตัวนี้ได้ค่ะเดี๋ยวจะเป็นรูปหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปรังผึ้งค่ะ
อืม
ก็จะละลายไปกับน้ำไม่ว่าผึ้งอะไรก็ตามนะคะมันจะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะเรา
ทั้งขมแดง นะครับอายุประมาณก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับนี่ครับแต่กี้ก็บอกว่าทุเรียนนะครับเพราะว่าต้นไหนมาสมบูรณ์จริงๆนะครับก็อยู่ประมาณร้อยกว่าลูกนี่ครับเขาเริ่มตัดแล้ว